จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึง
แต่หนูจะโบ
เหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลยถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิ
เวไหนว่ามา
มไม่เคย
ผอมแล้ว
จางหา
ผอมแล้วสวยแล้ว
ยไป เหมือนเดิ
เฮ้ยทำได้ไงก่อนเนี่ยนั่งกับดาราสาวร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่จมไม่หายเลยนะ
มไม่เคย จางหา ยไป
ขนาดนั่งกับดาราร้อยเปอร์เซ็นต์เธอยังไม่จมดาราเลยอ่ะ
เหมือนเดิ มไม่เคยจางหาย
ขี้ลูก
แม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้
มันไปไหนแล้วไอ้ตัวดีมันไปไหนแล้ว หาย
เสมอ
หายไปเลยกลัวแบบลืมขี้อะไรงี้อายเขาอีก
ยังคงลุ้น ให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เมื่อที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน เข้าใจ แม้ว่าจะไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่ จะไม่ลืมช่วงเวลาที่ มีความหมาย
มันยังไม่อยากเชื่อและยังมีความใจหาย
เราเพิ่งเจอกันเองเนาะพี่โม
ก็ยังคิดว่ามึงยังอยู่อ่ะ
อยากให้เธอกลับมา
พอเรานึกถึงเขาเราก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เออเสียดายเนาะมันไม่อยู่แล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมิตรภาพจากพี่โมนะครับผมที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะครับผม
รักมึงแบบไม่เคยพูดกับมึงไม่เคยแบบได้กอดแบบจริงๆจังๆ
ที่ผ่านมาไม่เคยพูดเลยนะรักเพื่อนคนนี้มากรักมากรักจริง
ๆรักพี่โมมากๆจะอยู่ในความทรงจำของพุดเดิ้ลและทุกคนตลอดไป
ก็ยังคิดถึง มากๆคิดถึงเสมอ
ๆคิดถึงนะ
คิดถึงพี่โมนะ
คิดถึงมากจริงๆค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราเจอเพื่อนแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่
ถ้าชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีจริงอย่างเงี้ยอยากให้เจอพี่โมอีกครั้งหนึ่งอยากให้แบบเราเจอกัน
โมไม่เคยเสียดายที่โมรักพี่มาตลอดแล้วก็จะทำหน้าที่น้องต่อไป
ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมรักโมแล้วก็คิดถึงโมตลอดไปครับ
ไม่เคยจางหายมานานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ
จะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอแอบคิดถึงละสิ